ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบลตาโกน ขอนำเสนอ การส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองด้านอาชีพ วิชาการทำเข็มกลัดจากเศษผ้า ตำบลตาโกน ดินแดนแห่งความอุดมสมบูรณ์ ที่ซึ่งวิถีชีวิตของพี่น้องเกษตรกรและกลุ่มทอผ้ายังคงดำเนินไปอย่างงดงาม แต่ท่ามกลางความเรียบง่ายนี้ เราเล็งเห็นโอกาสในการพัฒนาตนเองด้านอาชีพให้กับคนในชุมชน เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตและสร้างรายได้ที่ยั่งยืน ด้วยอาชีพหลักของชาวตาโกนคือการทอผ้าฝ้ายลายลูกแก้ว อันเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดศรีสะเกษ ทำให้เรามีทรัพยากรอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนั่นคือเศษผ้า กิจกรรมการเข็มกลัดจากผ้าฝ้ายลายลูกแก้วนี้ จึงเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเล็กๆของการพัฒนาตนเองด้านอาชีพ ที่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบลตาโกน ตั้งใจจะดำเนินการอย่างต่อเนื่องค่ะ เราเชื่อมั่นว่าด้วยศักยภาพ ภูมิปัญญา และความร่วมมือของคนในชุมชน การเรียนรู้ที่ไม่มีวันสิ้นสุดนี้จะนำไปสู่การพัฒนาอาชีพที่มั่นคงและยั่งยืน สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้กับชาวตำบลตาโกนของเราได้อย่างแน่นอนค่ะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่